สวัสดีครับผม ได้เวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาปลูกบักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแล้งแบบบักแตงโมบ่ได้หดน้ำครับผมนะ หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวออกเรียบร้อยแล้ว ที่นา เฮาก็ว่างเปล่าบัดนี้นะพี่น้องเฮาอย่าปล่อยให้ที่นาว่างเปล่าครับ หันมาปลูกบักแตงโมน้ำหมอกพี่น้องบักแตงโมแล้งบักแตงโมบ่ได้หดน้ำครับ วิธีการปลูกของผมนี่ได้ผลแน่นอนพี่น้องนะปลูกบ่ยาก ขั้นตอนก็คือ นี่ครับ ตอเฟี้ยงหลายๆที่น้องพี่น้องเนาะนี่ รัฐบาลเพิ่นบ่ให้เผา เขาก็ใส่เครื่องเนี่ยครับ ตัดเลย เครื่องตัดหญ้าพี่น้องนี่ ใส่ใบตัดเขา แบบนี้พี่น้อง เอาใบตัดยาวๆเลย ตัดตอเฟี้ยงออกให้เบิด แล้วก็ใส่ รถไถไถมานี่ ผมมีรถไถน้อยผมก็จะใส่รถไถน้อยไถพี่น้อง ใส่หัวหมูแล้วก็ หรือใส่ฝานนะครับนะ ผมก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยเคมีครับรองพื้นนะ มา มาดูวิธีการ มาเบิ่งขั้นตอนแรกครับผมนะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัดตอเฟี้ยงเรียบร้อยครับผมนะ ตอเฟี้ยงก็ ปล่อยไว้สิแล้วครับผมบ่ต้องไปกวาดมัน หายยุ่งยาก เพราะว่าเขาตัดแล้วเขาก็ไถง่ายครับ มันก็กลายเป็นปุ๋ยไปเลยพี่น้องนี่ พื้นที่ในการเพาะปลูกแตงโมน้ำหมอกแตงโมแล้งพี่น้อง ดินจะต้องเป็นดินทรายพี่น้อง พื้นที่ดินทราย ปลูกพืชอายุสั้น โดยไม่ต้องหดน้ำ บัดนี้ เป็นหยังผมยังค่อยมาตัดออกเบิดเนาะนี่ตอเฟี้ยงนี่คือจ่งไว้ เหตุผลก็คือ แตงโมครับเวลาเขาเดินเครือเนาะมือเขาก็จะไปเกาะกับตัวนี้ครับนี่เกาะกับตอเฟี้ยงไว้ เพื่อป้องกันว่าให้เวลาเวลาลมมันมาลมแห้งเนาะคันบ่มีหยังเกาะนี่เครือแตงโมสิพันเลยพี่น้องนะ พันอุ้มลุ่มเลย บัดนี้ผลดีคือการ แตงโมว่าจะได้ยึดยึดเกาะนี่ ยึดเกาะตอเฟี้ยงไว้กับพี่น้องนี่ ลมมาจังไดเขาก็บ่ปิ้นครับผมนะบ่ปิ้นท้อง ระยะห่างร่องนี่ประมาณ สองเมตรห้าสิบหรือสามเมตรนี่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาติดตามขั้นตอนต่อไปครับ ผมที่ไถสองรอบพี่น้อง ไถด้วยหัวหมู สองรอบความลึกก็ประมาณ โอ้น่าจะประมาณฝ่ามือหนึ่งพี่น้องเนาะ ความลึกของ ร่องหัวหมูนี่ครับผมนี่ ความลึกของร่องไถนี่ครับ มานี่อ้าวผมก็จะเอา ฝุ่นลงเลย หลังจากไถเปิดสองรอบ มันนี่ก็สิเอาฝุ่น มูลงัวมูลควายพี่น้องลงร่องพื้นครับผมนะผมสิใส่ลวดเลย ผมจะไปเฮ็ดเป็นขุมเป็นขุมครับผม ตามด้วยปุ๋ย เคมี หว่านเข้าไป ง่าย โอ้ยสูตรนี้ผมได้ขายไปได้นี่อ่ะ เห็นบ่ ใส่ลงไปครับผมนี่ ใส่ใหญ่ไปเลยไม่ต้องไป ง่าย นี่ครับตามด้วยปุ๋ย ฝุ่นพี่น้องนี่ยายไปเลยครับผม นี่ ยายมานี่ไปเลย ใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกเรียบร้อยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปไถกบ หลังจากที่ไถกบเรียบร้อย นะ ทั้งหมดนั่น รวมทั้งไถเปิดและไถกบนำสี่รอบพี่น้องนะนี่ ที่ไถมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมนะ โอโลโคเคกว่านี้ครับ มานี่ คันพี่น้องอยากให้มันเรียบเนาะ บางที่ก็เขาเฮ็ดแล้วเขาบ่รู้ว่าปุ๋ยมันอยู่ช่วงไหนพี่น้องนะ เดี๋ยว ผมสิเอารถไถเลยครับเหยียบเป็นคลองมาเลยพี่น้องนะ เหยียบเป็นคลองเพื่อให้รู้ว่าปุ๋ยนี่มันอยู่ประมาณซ้ำนี้ครับนี่ประมาณร่องที่สามครับผมนะ เอารถไถเหยียบนี่มันสิพอดีเลยพี่น้องนะ เสร็จแล้วบ่เนี่ย
ตอนนี้
แม่บ้าน มาปลูกซอยมื้อนี้ครับผม นี่ครับหลังจากที่เฮา ไถกบแล้วก็นี่ครับเอารถไถย่ำพอดีเนาะ เอารถไถเล่นเป็นคลองพี่น้องนะ มันจะได้ตรงกันแล้วก็ จะได้ฮู้ว่าปุ๋ยมันอยู่ช่วงไหนครับผมนะ บัดนี้ก็เอาเม็ดหยอดเลยพี่น้องนี่หยอดห่างประมาณสัก ศอกหนึ่งครับผมนะผมเพราะว่าผมเอาปุ๋ย ว่านเต็มร่องเลยพี่น้อง ว่านเต็มร่องไถเลย หยอดไปแล้วครับผมนี่เรียบร้อยครับ ไถกบปุ๋ยเฮ็ดคลองเรียบร้อยแล้วเขาก็ปลูกพี่น้องมานี่ ส่วนเม็ดแตงโมเลยครับผมผมแช่น้ำไว้คืนนึงครับผม ผมเอาผ้าห่อนะนี่เอาก็มาหยอดพี่น้องมานี่นะนี่มันสิเฮ็ดให้เม็ดปักแตงโมนี่ ออกดีครับผมนะปีที่แล้วนั้นผม ผมลองมาไว้คืนนึงแล้วก็ผมก็เอาคืนมา ยามมาเช้าผมเอาปลูกมาปลูกครับผมออกดีแห้งพี่น้อง เม็ดแตงโม ผมใส่พันธุ์ของกินดีผลใหญ่ นี่พี่น้องนี่ ผมใส่ยี่ห้อนี่ครับ แตงโม ลูกผสม กินดีผลใหญ่ ปองละร้อยห้าสิบบาทครับ ปองละร้อยห้าสิบบาทมีขายทั่วไปตามท้องตลาดครับผม <laughs> เฮ็ดง่ายๆครับไม่ต้องไปพิถีพิถันมันมากหลายดอกพี่น้อง ปลูกแตงโมน้ำหมอกครับผมนะ สูตรนี้ได้ผลแน่นอนพี่น้อง บักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแรงบักแตงโมบนหัวน้ำเนี่ยคือปลูกช่วง หลังจากที่เขาเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วนะ ที่หน้าเขาก็ว่างเปล่านะก็เลยผมก็เลยเกิดความคิดว่าเออเราควรที่มาปลูกบักแตงโม ปลูกพืชอายุสั้นครับ เพราะว่าบักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแรงนี่เนาะ มันก็ใส่อะเวลาประมาณ สองเดือนกว่าๆก็ได้เก็บผลผลิตแล้วพี่น้อง บักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแล้งเนี่ยก็คือ อาศัยความชื้นจากดินนะอาศัยความชื้นจาก น้ำหมอกนะครับ พื้นที่ปลูกจะต้องเป็นดินทรายพี่น้องนะ ดินทรายครับผมนะ ดินทรายปนดินเหนียวน้อยนึงเลยละ อัน เพราะว่าดินทรายนี่มันมีความชื้นสูงนะพี่น้อง ถึงแม้ว่านาดินมันแห้งอยู่แต่ว่าข้างล่างมันยังสูงคือเก่าครับผมนี่ นี่ แต่ว่าคันเป็นดินท่ามดินเหนียวเลยนี่บ่ได้ครับ มันแห้งมันแห้งเลยตอนนั้น ตอนนั้นครับแม่นพี่น้องที่ปลูกจะต้องใส่น้ำหยดหรือว่าดูดน้ำขึ้นมาใส่นะพี่น้องถึงจะได้กินครับ แต่มาบักแตงโมน้ำหมอกนี่คือบ่ได้หดน้ำ นะปลูกแบบธรรมชาติเลย อาศัยน้ำหมอกอาศัยความชื้นจากดินอย่างเดียวครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมนะ เขาก็จะเก็บผลผลิตประมาณประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องนะ ธันวามกรากุมภาประมาณกลางเดือนกุมภาครับผมก็จะได้เก็บผลผลิตนะพี่น้องก็ค่อยติดตามไว้ครับค่อยกดติดตามไว้ผมก็จะทำคลิปบอกพี่น้องทุกขั้นตอนครับในการ ตั้งแต่การปลูกแล้วการดูแลรักษาจนถึงเก็บผลผลิตครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ